วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลถึงวัดเลยนะครับวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อเณร ญาณวินโยนะครับวัดทุ่งเศรษฐีรามสองนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับว่าการเดินทางของผมวันนี้จะ ไปแบบไหน จะบอกเส้นทางเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่จะ ไปวัดทุ่งเศรษฐี ของหลวงพ่อเณรนะครับ อยู่ รามสองนะครับเพื่อนๆนี่ครับวัตถุมงคลวันนี้จะเจาะลึกและก็ เช็คราคา จากทางวัดเลยเพื่อนๆ ติดตามไปด้วยกันครับ สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มต้นการเดินทางวันนี้ผมนั่ง รอรถเมล์สายหนึ่งสามเก้านะครับจากอนุสาวรีย์ชัยนะครับ จะไปรามสองนะครับจะไปวัดทุ่งเศรษฐี จริงๆสายนี้มันขึ้นทางด่วนนะเพื่อนๆถ้าเป็นช่วงที่รถไม่ติดก็ไม่นานเกินไปนะครับแต่ถ้ารถติดก็ต้องทำใจกันหน่อย ถ้าเพื่อนๆรีบๆหน่อยก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงสถานีอุดมสุขแล้วต่อรถเมล์สายสามแปดแล้วก็สี่หก สี่แปด หนึ่งสามเก้า ส่วนสายหนึ่งแปดศูนย์จะผ่านแค่ช่วงข้างมรามสองนะครับถ้าจะไปทุ่งเศรษฐี ต้องเดินไกลพอสมควรหรือต้องนั่งวินต่อนะครับนี่ครับวันนี้ผมนั่งรถเมล์สายหนึ่งสามเก้านะครับ วันนี้ก็โชคดีอยู่เพื่อนๆรถไม่ค่อยติดนะถึงเร็วนะครับถึงเร็วเป็นครั้งแรกนะครับที่มาวัดนี้ วันนี้ลุยไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ไปวัดทุ่งเศรษฐี อยู่รามสองนะครับ วัดของหลวงพ่อเณรครับติดตามไปด้วยกันนะครับ ผมนั่งรถเมล์ หนึ่งสามเก้าจนสุดสายนะครับแล้วก็มาต่อ วินมอไซค์สิบห้าบาทครับเพื่อนๆเข้ามาซอยทุ่งเศรษฐีสี่สิบสี่นะครับนี่ครับถึงแล้วครับหน้าวัด นี่มองเห็นวัดแล้วครับเดินเข้าไปเลยครับเพื่อนๆไม่ไกลครับ ไปตามไปด้วยกัน นี่ครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆแทบจะเป็นลมการเดินทางวันนี้ ผมมาตาม รอยเพื่อนผมเพื่อนผมมาถ่ายไปแล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา นี่ครับเข้ามาถึงแล้วครับภายในบริเวณวัด ทุ่งเศรษฐีนะครับ วัดทุ่งเศรษฐีเป็นวัดที่เดิมนั้นเป็นท้องนานะครับเพื่อนๆซึ่งทำนาได้ผลดีตลอดทั้งปีจนผู้คนมักเรียกกันติดปากว่าทุ่งเศรษฐี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คุณครูแสวง พัฒนบุญมาซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้มีจิตศรัทธาเป็นมหากุศล ได้บริจาคที่นาของตนส่วนหนึ่งเนื้อที่ สิบแปด ไร่ แปดสิบเอ็ด ตารางวาเพื่อถวายให้เป็นที่สร้างวัด การก่อสร้างวัดดำเนินการมาเรื่อยๆโดยเริ่มสร้างวัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีนะครับเดิมก็มีชื่อว่าวินัยโพสุขนะครับนามบิดานายบุญมาโพสุขนามมารดานางสมนึกโพสุข เกิดที่ตำบลบางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ บรรพชาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีพระครู สมุทรสิริวัฒน์หรือหลวงพ่อทับนะครับวัดสุหลุดอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ อุปสมบทเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ พัทธสีมา วัดสลุดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เด็กชายวินัยโพสุขหรือหลวงพ่อเณรได้อยู่ที่วัดสลุดกับหลวงพ่อทับตั้งแต่อายุสามขวบเป็นที่รู้กันว่าหลวงพ่อทับวัดสลุดเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อทับจนกระทั่งได้บรรพชาเป็นสามเณร พอบวชได้เพียงปีเดียวก็มีลูกศิษย์สร้างเหรียญถวายกันเลย ตำราเก่าของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็ตกทอดมาถึงหลวงพ่อเณรนะครับแบบเต็มสูตร รวมถึงตำราของ หลวงปู่ทองวัดราชโยธา อีกทั้งยังเดินท่านก็ยังได้เดินธุดงค์แสวงหาความรู้และเดินทางหาครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเณรเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห พระกริ่งเนื้อสำริด ห้าพันนะครับนี่ครับห้าพันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ราคาสูงอยู่นะครับแล้วก็ล็อกล็อกเก็ตก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับล็อกเก็ตสำหรับล็อกเก็ต นี่ครับนี่เป็นชุดครับเป็นชุด อู้เป็นชุด ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พระกริ่งชัยวัฒน์ รูปหล่อหลวงพ่อหกสิบปีนี่ครับ แล้วก็เนื้อนวะพระกริ่งชัยวัฒน์รูปหล่อหลวงพ่อหกสิบปี บูชา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ราคาสูงอยู่นะครับ สำหรับตู้นี้นะครับ ตู้ถัดมาครับเพื่อนๆชุดสร้อยหยกมงคลสมเด็จเก่าพิมพ์วัดระฆังบูชาชุดละ สามหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ได้ทั้งชุดนะครับชุดละ สามหมื่นห้าพัน นะครับเพื่อนๆก็สูงอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมา นี่ สามร้อยครับ พระกิ่ง นี่บูชา ห้าพัน ก็มีครับ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทุ่งเศรษฐีเนื้อเงินบูชาองค์ละ หนึ่งพัน นะครับสำหรับเนื้อเงิน นี่สามร้อยก็มี หลวงพ่อทุ่งเศรษฐีเนื้อนวะบูชาชุดละสามร้อยบาท แล้วก็ทุ่งเศรษฐีเนื้อทองแดงก็สามร้อยนะครับนี่ถัดมาอีกตู้หนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่เป็นตะกรุดโทน ยานะวินโยบูชาดอกละ สองพัน นะครับ แล้วก็ตะกรุด นี่ก็ สองพัน สามร้อยก็มีเสือแช่น้ำมันว่าน นี่ ตะกรุดนี้ก็ดอกละสามร้อยนะครับก็จะมีชื่อบอกตะกรุดมหารูดน้อย นี่ตะกรุด บูชาดอกละสามร้อย ชื่อจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดสร้อยข้อมือบูชาดอกละสามร้อย ตะกรุดไม้ครูบูชาสามร้อยนี่ ตู้นี้จะรวมตะกรุดเลยนะครับนี่ ตะกรุดสามกษัตริย์ดอกละสองพัน สวยอยู่นะเพื่อนๆนี่ตะกรุดมหาระงับสองพัน ตะกรุดคู่ชีวิตหนึ่งพัน นี่ครับเพื่อนๆก็มีปลัดขิกสองร้อย ตะกรุดจีวรสามร้อยนี่ สวยอยู่นะครับ เขาก็จะมีคาถาให้ด้วยนะครับสำหรับตะกรุด แต่ละดอกนะครับนี่สองร้อยตะกรุดนกคุ้ม ตะกรุด มหาสะท้อนแสงหรือเปล่าเนี่ยพันห้านะครับแล้วก็ นี่ เสือประคตเอวหรือเปล่าเนี่ย นี้สามร้อยดอกหนึ่งสามร้อยมีหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆดูเอา อืมสวยๆครับก็มีทั้งราคา สูงราคาไม่สูงมากก็มีครับคงเป็นแล้วแต่รุ่นนะครับ สำหรับตะกรุดนะครับ ตู้นี้จะเป็นตะกรุด แสงสะท้อนหน่อยนะครับเพื่อนๆถ่ายในกระจกเดี๋ยว ขยับก่อน มองไม่เห็นนี่ครับ เป็นลูกอมตะกรุด ห้าร้อย แล้วก็ลูกสวาท สองร้อยเขาจะถักไว้สวยเลยนะครับสำหรับลูกสวาท นี่ อันนี้ ชานหมากถักเชือกครับ ตะกรุดโลกธาตุหนึ่งร้อย ผ้าแดงค้าขายบูชาผืนละห้าสิบบาท นี่ ตะกรุดลูกปืนบูชาเส้นละหนึ่งพันนะครับ นี่ตะกรุดพระเจ้าสิบหกพระองค์บูชาดอกละหนึ่งพัน ตรงนี้นี่เป็นลูกประคำบูชาเส้นละสามร้อยนะครับ นี่ตะกรุดลูกปืนพระผงแร่เหล็กไหลบูชาดอกละหนึ่งพัน เบี้ยแก้ยานวินโยบูชาองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้พี่รอดนะครับบูชาเส้นละหนึ่งพันนะครับเพื่อนๆ นี่ แมลงผู้ดำบูชาสามร้อยครับ แมลงผู้ดำคงเกี่ยวกับค้าขายนะครับเพื่อนๆนี่ ปลักคำเหล็กน้ำพีหนึ่งพัน นี่บูชาเส้นละสองพันก็มีครับตะกรุด แล้วก็พระปิดตาสามร้อยนี่ พระปิดตา เนื้อตะกั่ว นี่ สมเด็จเหล็กไหลหลังรูปถ่ายสามร้อย แล้วก็จะมีนี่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 สวยสวย เป็นกำไลข้อมือหรือเปล่านี่ เลสข้อมือเศรษฐีดวงดีพันห้า ก็มีตะกรุดกระเป๋าตุงห้าร้อย ออกแบบหลายแบบนะครับเพื่อนๆดีครับสร้อยข้อมือหนึ่งพัน นี่ พระบาทลิ้นทองสีผึ้ง สองร้อย ชุดอายุวัฒนะสามร้อย นี่สองร้อยหุ่นพยนต์ โอ้วัตถุมงคลแต่ละอย่างแปลกๆก็มีนะครับ แล้วถัดมาอีกตู้นะครับเพื่อนๆนี่ รูปหลวงพ่อหลังเหรียญ สามร้อยขุนแผนกระเบื้องเคลือบสีเขียวบูชาองค์ละสองร้อย นี่ พระนาคปกใบมะขามบูชาห้าสิบบาท สมเด็จไก่แก้วเนื้อมวลสารบูชาองค์ละหนึ่งร้อยบาท เจ้าแม่กวนอิมบูชาสองร้อยบาท สมเด็จอายุหกสิบแต่กลายงาบูชาองค์ละหนึ่งร้อยบาท พระพุทธเมตตาเนื้อทองแดงบูชาสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อฉีดน้ำบูชาเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ ก็พระขุนแผนบูชาองค์ละหนึ่งร้อย ชุดเหรียญเตารีดและ ผงหลวงพ่อ แล้วก็นี่ห้าร้อยนะครับ นี่เป็นชุดนะครับและสององค์ชุดหนึ่งสามร้อยนี่เป็นชุด ปิดตากับเหรียญนะครับนี่ เหรียญรุ่นดี ฤทธิเดชา เนื้อนวะห้าร้อยนี่นี่ก็เป็นชุด นี่เป็นองค์ละห้าร้อย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ สมเด็จสมเด็จไก่แก้วสามร้อย จะมีชื่อบอกนะครับเพื่อนๆหลวงปู่ทวด หนึ่งพันนะครับ แร่เหล็กไหลนี่ ชุดละห้าร้อยสามร้อยประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับราคา จากทางวัดนะครับเขาก็จะแยกเป็นตู้ตู้ ตู้ไหนมีตะกรุดก็จะแยกนะครับนี่ครับ ถัดมาอีกตู้นะครับสมเด็จไก่แก้วชุดห้าสีบูชาชุดละห้าร้อยนะครับนี่เป็นชุดนะครับ นี่ล็อกเก็ตหกสิบปี ก็สองร้อยนะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปสามร้อย แล้วก็เป็นพระ ผงด้วยนะครับ นี่เป็นพระผงสามร้อย พระผงยาปฐมสิทธาวาสนา สองร้อยแล้วก็พระผง ชัยวรพันธ์หนุมานบูชาสามร้อย สมเด็จไก่แก้วเหรียญอุ้มบาทบูชาชุดละสามร้อยนี่มีน้ำมันเมตตาบูชาสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนี่ น้ำมันมนบูชาหนึ่งร้อย มีดหมอเหล็กน้ำพีพันห้านะเพื่อนๆสวยนะเนี่ยมีดหมอ ชุดไอเล่มละพันห้าเพื่อนๆนี่เล่มใหญ่ก็ แปดพันนะครับเล่มใหญ่ เล่มใหญ่นี่แปดพันเลย สวยครับลงอักขระ นี่ เทพทันใจเนื้อเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่เก้าองค์เลยครับเก้าองค์กล่องชมพูห้าร้อยโอ้นี่คุ้มเลยนี่ กล่องชมพูนี่เป็นชุดนะครับสามร้อยนี่ชุดเบญจภาคีบูชากล่อง ละสามร้อยน่าจะได้ ห้าองค์นะครับห้าองค์นี่นี่ชุดนี้พระปิดตามหาราบนี่บูชาชุดละ สองพัน นะครับ ก็มีอยู่หกองค์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าองค์นี่ห้าองค์นะ พระปิดตาเบญจมงคลหกสิบปีบูชากล่องละสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ราคาจากทางวัดเลยนะ ไปครับเพื่อนๆหลังจากชมวัตถุมงคลแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับนี่ วันนี้ผมมาวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ คนก็ เยอะอยู่นะครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับก่อนจะเข้าเขาก็จะตรวจวัดอุณหภูมิ เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้ๆกันนะครับว่าโรคภัยเยอะนี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ด้านใน วัดกว้างมากครับ ตามผมมานะครับเพื่อนๆ ข้างในเย็นสบายเลยครับนี่กว้างมากเลยเพื่อนๆ ผมว่าวันอาทิตย์คนคงเยอะอ่ะนี่ นี่ยันครับ กว้างมากเพื่อนๆ มีเทพต่างๆให้เราได้สักการะขอพรเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ ของทางวัดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตามผมเข้ามาเลยข้างในพิพิธภัณฑ์มีอะไรบ้าง นี่ครับ ครับก็จะมี พระรุ่นเก่าๆโชว์อยู่ในตู้กระจกด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะมีรูป ปั้นเกจิ เยอะมากครับ เป็นมีพระพุทธรูปก็เยอะปางต่างๆนะครับตั้งเรียงอยู่นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเยอะมากภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงนี้จะเย็นฉ่ำเลยครับติดแอร์นี่ครับ นี่ก็จะมีตู้กระจก ให้เราดูนะครับนี่ก็จะเป็นเศียร เป็นเศียร พระฤาษีนะครับหรือว่าพ่อแก่นะครับนี่ครับก็จะมีรูปปั้นเกจิ เยอะมากครับเพื่อนๆ นี่ครับเขาก็จะมี เหรียญรุ่นเก่าๆโชว์ แต่ตรงนี้ไม่ได้ให้บูชานะครับ คงจะเป็นการเอามาจัดแสดงให้เราได้ชมนะครับ ว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นมีความเป็นมายังยังไงนะครับเนี่ยเขาก็จะแสดงให้ดู สวยครับเพื่อนๆ นี่ มีวัตถุมงคลแบบ ต่างๆเยอะเลยครับ จัดแสดงไว้ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ น่าสนใจนะครับเพื่อนๆมีเวลาก็มาได้นะครับมาง่ายๆ นี่โอ้โห เป็นสมเด็จรุ่นเก่าๆนะครับที่จัดแสดงไว้ในตู้กระจก ให้เราได้ชมให้เราได้ศึกษานะครับความเป็น ไปเป็นมาของวัตถุมงคล แต่ละชิ้นนะครับนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ภายใน วัดทุ่งเศรษฐีนะครับเพื่อนๆมาชมกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบ พวกเหรียญเก่าๆรุ่นเก่าๆเขาก็จะจัดแสดงโชว์ไว้นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทพหรือพิฆเนศก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ ตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับใครมาวัดทุ่งเศรษฐีก็ เข้ามาชมได้นะครับนี่ พิพิธภัณฑ์วัดทุ่งเศรษฐีพระพุทธรูปปางต่างๆก็เยอะนะครับ นี่ ตื่นตาตื่นใจ ใครที่ชอบ เกี่ยวกับวัตถุมงคลเก่าๆก็ก็คงไม่ควรพลาดนะครับ มาชมได้นะครับนี่ก็จะมีหุ่น เหมือนหุ่นขี้ผึ้ง ของหลวงพ่อเณรหรือเปล่านี่ครับให้เราได้กราบสักการะแล้วก็มีชานหมากหลวงพ่อเณรด้วยนะครับ นี่ ขอพรตรงนี้ได้นะครับ ด้านในจะไม่ร้อนนะครับ นี่ นี่ก็มี ผู้คนมารอ น่าจะมารอหลวงพ่อหรือเปล่า ตรงนี้ไม่รู้เขาห้ามถ่ายหรือเปล่าครับเห็นนี่นี่ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องหลวงพ่อนะครับมีคนมารออยู่นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆชมเต็มอิ่มเลยครับนี่ ตรงนี้ก็จะมี อุ้ยสวยๆ เป็นผ้ายันนะครับ เป็นผ้ายัน บูชา สามร้อยนะเพื่อนๆไม่รู้เขาจะให้กรอบด้วยหรือเปล่าถ้าให้กรอบด้วยคุ้มเลยนี่สามร้อยนะครับแต่เขียนไว้ราคาติดนะ น่าจะพร้อมกรอบหรือเปล่า นี่ สามร้อยเองนะเพื่อนๆสวย นี่สามร้อยบาท บูชาสามร้อยนี่ นี่ห้าร้อยนะครับเอพร้อมกรอบรูปโอ้สงสัยจะให้ทั้งกรอบนะครับสามร้อยก็ถือว่าราคาไม่สูงนี่สี่ร้อย นี่ครับ นี่ นี่ครับบริเวณวัดนะครับเพื่อนๆกว้างมากเลยครับเพื่อนๆมากันได้สวยงามด้วย เป็นวัดที่ กว้างใหญ่นะครับแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงด้านนี้ก็มีให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นวัตถุมงคล หลวงไข่นะครับหรือไอ้ไข่นะครับนี่ กับพิฆเนศนะ หรือหรือท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้คือ เป็นไอ้ไข่ กับท้าวเวส นี่ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เขาไม่ค่อยติดราคาเลยนี่มีราคาหรือเปล่า ตรงนี้นะครับคนละที่นะครับกับที่ผมไปถ่ายครั้งแรก ตรงนั้นจะอยู่ด้านใน ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านนอกนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่บริเวณวัดโอ้กว้าง ในอดีตเป็นท้องทุ่งนานะครับ วัดกว้างขวางดีนะครับ นี่ครับโบสถ์ก็หลังใหญ่นะครับเพื่อนๆโบสถ์หลังใหญ่เลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่มีเวลาวันหยุดก็ตามรอยผมมาได้นะครับสำหรับวัดทุ่งเศรษฐี วัดของหลวงพ่อเณรนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็เป็นวัดที่สวยงาม น่าเคารพเลื่อมใสนะครับ นี่ มีทั้งไอ้ไข่มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะเพื่อนๆ นี่โบสถ์หลังใหญ่มากเพื่อนๆ โบสถ์หลังใหญ่นะครับแต่วันนี้เขาปิดนะครับภายในโบสถ์เลยไม่ได้พาเข้าไปชม เขาปิดผมเดินรอบแล้วนึกว่าเขาเปิดด้านหนึ่งพอเดินรอบแล้วก็ไม่มีนะครับ ปิดไว้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ